ระดับน้ำท่วมขังในพื้นที่สี่ชุมชนของเทศบาลเมืองสุโขทัยได้แก่ชุมชนคูหาสุวรรณคลองโพเลอไทยและร่วมพัฒนาล่าสุดระดับน้ำตอนนี้เริ่มทรงตัวแล้วนะคะแต่ก็จะมีบางจุดที่เป็นที่ลุ่มต่ำยังมีน้ำท่วมสูงกว่าหนึ่งเมตรหน่วยงานที่เกี่ยวข้องได้อพยพชาวบ้านกลุ่มเปราะบางโดยเฉพาะเด็กและผู้สูงอายุออกจากบ้านเรือนในพื้นที่เสี่ยงเข้าไปพักอาศัยที่ศูนย์พักพิงชั่วคราวภายในศาลาการประเรียนวัดคูหาสุวรรณตำบลธานีอำเภอเมืองจังหวัดสุโขทัยจนกว่าสถานการณ์น้ำท่วมจะคลี่คลายนี่จุดพักพิงนะคะศูนย์อพยพชั่วคราวอยู่ตรงนี้ ขณะที่บริเวณบ้านหมู่สองและหมู่ที่สี่ของตำบลปากแควโดยเฉพาะพื้นที่รอบวัดปากแควก็ยังมีระดับน้ำที่ท่วมสูงมากกว่าสองเมตรค่ะเนื่องจากมีกระแสน้ำจากแม่น้ำยมไหลทะลักแรงและรวดเร็วไม่สามารถที่จะปิดกั้นด้วยแนวกระสอบทรายหรือว่าบิ๊กแบ็กได้แค่แนวบิ๊กแบ็กนี่เอาไม่อยู่แล้วนะคะส่งผลให้น้ำขยายวงกว้างเข้าท่วมบ้านเรือนของประชาชน ขณะเดียวกันจังหวัดสุโขทัยยังคงยกธงแดงตลอดแนวแม่น้ำยมแจ้งเตือนประชาชนค่ะเนื่องจากแม้ว่าระดับน้ำทรงตัวแต่กำลังจะมีมวลน้ำก้อนใหญ่จากจังหวัดแพร่และมวลน้ำก้อนนี้น่ากังวลมากๆนะคะอัตราการไหลของน้ำเนี่ยมากกว่า หนึ่งพัน ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีและมวลน้ำก้อนนี้เดี๋ยวจะมาถึงพื้นที่อำเภอเมืองสุโขทัยตั้งแต่ในช่วงเที่ยง เที่ยงวันของวันพรุ่งนี้เป็นต้นไปจึงมีการแจ้งเตือนประชาชนสองฝั่งแม่น้ำให้ติดตามประกาศของทางราชการอย่างใกล้ชิดและเตรียมพร้อมรับมือสถานการณ์น้ำตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงค่ะ